แล้วว้าว สวัสดีค่ะวันนี้พบกับคุณครูทิมนะคะวันนี้ค่ะคุณครูทิมนะก็มีกิจกรรมสนุกๆนะคะเป็นกิจกรรมชวนลูกสนุกเล่นกิจกรรมมีชื่อว่ารับให้ทันค่ะเดี๋ยวเราไปพบกับกิจกรรมของเรานะคะ มาแล้วค่ะนี่เลยนะคะก่อนเราทำกิจกรรมคุณครูทิมก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะอุปกรณ์ก็จะมีทั้งหมด3อย่างนะคะอันดับแรกเลย อะไรคะ ตะกร้านะคะอย่างที่สองค่ะ อันนี้อะไรเอ่ย มีหลายสีด้วยไม้ไอศครีมค่ะอย่างที่สามเลยอันนี้เลยค่ะอะไรคะ โต๊ะเรียนของเรานั่นเองนะคะหรือจะเป็นโต๊ะที่บ้านก็ได้นะคะแต่ กิจกรรมของเราในวันนี้เล่นคนเดียวไม่ได้ค่ะเด็กๆอยู่ที่บ้านนะคะชวนคุณพ่อคุณแม่เล่นครูทิมอยู่ที่โรงเรียนก็จะชวนเพื่อนๆของครูทิมนะคะมาเล่นด้วยเดี๋ยวขอเชิญคุณครูน้ำเพชรค่ะ
มาค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณน้ำเพชรนะคะกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะก็ง่ายมากเลยสำหรับวิธีการเล่นนะคะนะคุณครูทิมนะจะถามคุณครูน้ำเพชรก่อนนะว่าคุณน้ำเพชรเนี่ยอุปกรณ์ของเรานะคะมีตะกร้าเนี่ยคุณน้ำเพชรอยากจะเป็นคนถือตะกร้านะคะหรือว่าอยากจะเป็นคนปล่อยไม้ไอศครีมคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณน้ำเพชรอยากจะเป็นคนถือตะกร้าค่ะ
ได้เลยค่ะนะคะแต่ว่าเมื่อคุณพ่อคุณแม่ตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะคะวิธีการเล่นของเราเนี่ยเห็นไหมโต๊ะของครูทิมตอนนี้มันจะเสมอกันใช่ไหมคะเราจะเล่นยังไงก็ได้ก็คือเราจะต้องทำโต๊ะของเราเนี่ยให้มันมีความลาดเอียงแบบนี้ โดยคุณพ่อคุณแม่นะคะอาจจะหาอะไรรองข้างล่างนะคะเช่นเก้าอี้หรือว่ากล่องก็ได้นะคะนี่เลยค่ะครูทิมก็มีแล้วนะคะที่วางโต๊ะของครูทิมทีนี้เราจะมาทำกิจกรรมกันเลยค่ะคุณน้ำเพชรพร้อมหรือยังคะ
พร้อม
พร้อมนะคะครูทิมจะปล่อยแล้วนะเตรียมตัวให้ดีนะคะ ว้าว อุ้ยครูทิมจะปล่อยเร็วๆเลยนะคะ อุ้ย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 
ว้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะ
เร็ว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 ว้าวทีนี้คุณน้ำเพชรอยากมาเป็นคนปล่อยไม้ไอศครีมไหมคะ
ได้เลยค่ะ
มาค่ะ
ครูทิมต้องรับให้ทันนะคะ
ทันแน่นอนค่ะ นะคะผู้ปกครองสามารถสลับตำแหน่งกันได้นะคะจะเปลี่ยนสลับเป็นคนปล่อยหรือว่าคนรองรับอยู่ข้างล่างก็ได้นะคะ มาเร็วคุณน้ำเพชร ปึ๊บ โอ้ใช้สายตามองเลยโอ้ย โอ้ เห็นไหมเห็นไหมคุณทิมมองปึ๊บนี่ว้าว
เนี่ยรับได้หมด
ชุบนี่ชุบนี่ โอ้ย เย้ เห็นไหมครูทิมนะรับได้หมดทุกอันเลยคุณพ่อคุณแม่ค่ะถ้าที่บ้านคุณพ่อคุณแม่นะคะไม่มีโต๊ะเหมือนคุณครูทิมแบบนี้นะคะสามารถหาซื้ออุปกรณ์ที่ใช้แทนโต๊ะได้นะคะเช่นกระดาษลัง หรือว่าฟิวเจอร์บอร์ดหรือว่าจะเป็นถาดก็ได้นะคะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้และคุณครูทิมนะจะรอชมคลิปวิดีโอของเด็กๆนะคะสวัสดีค่ะ